สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกันกับทศนิยมนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะให้นักเรียนเปิดไปที่แบบฝึกหัด 3.7 หน้า 104 เลยค่ะ ในส่วนของโจทย์ปัญหาทศนิยมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการหาร หรือบางอันก็จะมีบวกลบคูณหารเข้ามาเกี่ยวนะคะ เราก็จะมาทำไปพร้อมๆกันเลยในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เราจะทำพร้อมกันไปก่อนครูจะยังไม่ให้งานนักเรียนนะคะ เพื่อเป็นการลดภาระนะลูกนะไปดูข้อ 1 กันเลย หน้า 104 เป็นแบบฝึกหัดนะคะ อ่านโจทย์ข้อ 1 พร้อมกันค่ะ กลุ่มประมงพื้นบ้านผลิตน้ำปลาได้ 150 ลิตร แบ่งใส่ขวดขวดละ 0.75 ลิตร ได้กี่ขวด เขาบอกว่ากลุ่มประมงเนี้ยผลิตน้ำปลาใช่ไหมลูก ได้ 150 ลิตร แล้วเขาก็เอาไปแยกใส่ขวด คำว่าแบ่งนั้นก็คือเครื่องหมายอะไรนั่นเอง เครื่องหมายหารนั่นเอง การแยกการแบ่งนั่นคือ keyword หรือคำที่ทำให้เรารู้ว่าเนี่ยใช้การหารนะคะเดี๋ยวคุณครูเขียนเครื่องหมายหารใหม่แป๊บหนึ่งนี่ แบบนี้ทำให้เรารู้ว่าข้อนี้ใช้การหาร ไปวิธีทำกันเลยค่ะ ขีดเส้นใต้2เส้น จริงๆข้อนี้ก่อนไปวิธีทำเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนไหมเด็กๆเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันก่อนดีกว่าข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คือ เขาบอกว่าเขาผลิตน้ำปลาเนี่ยได้ทั้งหมด 150 ลิตร เอาไปแบ่งใส่ขวด การเอาไปแบ่งใส่ขวดก็คือเครื่องหมายอะไรนั่นเอง เครื่องหมายหารนั่นเอง ข้อนี้ก็จะได้ 150 หารเท่าไหร่คะ 0.75 นั่นเอง พอเอาไปใส่ขวด ขวดละ 0.75 ได้เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเป็นไง ดูง่ายขึ้นไหมคะ พอดูประโยคสัญลักษณ์ละง่ายมากขึ้น แค่หารเฉยๆนะคะวิธีทำขีดเส้นใต้2เส้นเลยจ้าเด็กๆ เอาไปดูวิธีทำ อันดับแรกเขียนก่อนเลย เขียนย่อๆก็พอนะ แต่อันนี้ก็ยาวอยู่ ย่อได้ไหมเอ่ย กลุ่มประมงพื้นบ้านผลิตน้ำปลาได้150 ลิตร ย่อยังไงดี เอาแค่กลุ่มประมงแล้วกันเนาะเด็กๆเนาะ กลุ่ม ประมง ผลิต น้ำปลา ได้150 ลิตร ถัดไปเอาว่าไงต่อคะเขาบอกว่าแบ่งใส่ขวด แบ่ง ใส่ ขวด ขวดละ 0.75 ลิตร จะ ได้กี่ขวด ตรงนี้แหละ ตรงจะได้เนี่ย เราจะมา ตั้งหารกันค่ะ ใส่วงเล็บเลย แล้วก็ลากเครื่องหมายหารข้างบนเลย แต่ ก่อนจะไปหาร เรามาดูกันสักนิดนึง ตรงตัวหารเนี้ยมันจะหารได้เลยไหม แน่นอนยังหารไม่ได้เด็กๆ เพราะว่าอะไร เพราะยังติดทศนิยมอยู่ใช่ไหมคะ ตรงตัวหารยังติดทศนิยมอยู่กี่ตำแหน่งลูก 2 ตำแหน่งเราต้องทำให้มันหายจากทศนิยมก่อน โดยอาศัยการเลื่อนจุดใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะกลายเป็นอะไร 0.75 ถูกเลื่อนไป 1 ครั้ง 2 ครั้งให้หายไป ก็จะกลายเป็นเท่ากับ 75 ไป ส่วน 150 อันนี้เขาถูกเลื่อนไป 2 ใช่ไหม 150 มันก็ต้องถูกเลื่อนไป 2 เหมือนกัน 150 เฉยๆก็คือ 150.0 ถูกเลื่อนไป 2 มันก็จะกลายไปเป็นอะไรคะ จากจุดศูนย์อยู่ตรงนี้ก็นับไปอีก 1 ครั้ง 2 ครั้ง แสดงว่ามันก็จะได้เป็น ตรงนี้เติม0เข้าไป แสดงว่ามี0กี่ตัวคะเนี่ย เพิ่มมาอีก 2 ตัว จาก 150 ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ 15,000 นั่นเอง แสดงว่าข้อนี้ก็จะได้เป็น เราจะเอาอะไรคะ เอา 15,000 หารด้วย 75 นั่นเอง ข้อนี้นะคะ เขียนไปเลย 15,000 หารด้วย 75 ไปดูเลยค่ะ 75 อะไรได้ 1 คะเด็กๆ ไม่มี ใส่ 0 ไว้ข้างบนเลย ต่อไป 75 อะไรได้ 15 มีไหม ก็ยังไม่มี เพราะว่า 75 ยังน้อยกว่า 15 อยู่ดีให้ใส่ 0 ถัดไป 75 อะไรได้ 150 มีไหมคะ เทคนิคเดิมเลย คุณครูเคยสอนแล้ว เราจะเอานิ้วของเราเนี่ยนะคะ ใช้ปิด นิ้วฝั่งนี้ใช้ปิดเลข 5 ตัวนี้ และนิ้วฝั่งนี้ใช้ปิดเลข 0 ตัวนี้ เราก็จะเหลือแค่ 7 กับ 15 7 คูณอะไรได้ 15 คะเด็กๆ เรารู้แค่ว่า 7 1 7 7 2 14 7 3 21 ซึ่งมันก็เกินแล้ว ดังนั้นเราจะได้แค่ 7 คูณ 2 เท่านั้นเอง เราจะมาลองเอา 75 คูณ 2 ดูนะคะ ขอโทษทีค่ะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ข้างๆนี้ก็ได้ 75 คูณ 2 2 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 2 7 14 บวก 1 ก็เป็น 15มันเป็นยังไงพอดีเลย มันพอดี 150 เลยใช่ไหมคะ แสดงว่าตรงนี้เราก็ต้องใส่เลข 2 เข้าไป ตรงนี้ก็จะได้ 75 คูณ 2 ก็ได้เท่าไหร่คะ ได้ 150 นั่นเอง เดี๋ยวคุณครูขอเขียนใหม่นะให้สวยๆ ขีดเส้น ลบ 150 ลบ 150 ก็ได้ 0 ตรงนี้ก็ถูกดึงลงมา 75 อะไรได้ 0 คะ ก็ 75 คูณ 0 ได้ 0 นั่นเอง 0 ลบ 0 ก็ได้ 0 ดึง 0 ตัวสุดท้ายลงมา 75 อะไรได้ 0 คะ ก็ 75 คูณ 0 ได้ 0 นั่นเอง 0 ลบ 0 ก็ได้ 0 ขีดเส้นใต้ 2 เส้นเลยค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว ถ้าใคร แสดงว่าอันนี้จะได้เท่าไหร่คะ กี่ขวดเด็กๆ เขาบอกว่าถ้าเขาแบ่งจะได้ทั้งหมดกี่ขวดคะ ข้างบนนี้ 200 ขวด เขียนคำว่าขวดไว้ข้างหลังนี้เลย เพราะมีคำว่า 200 อยู่ข้างบนบรรทัดเดียวกันอยู่แล้ว แล้วเราก็ค่อยมาต่ออบตอบบรรทัดล่าง แต่ซึ่งตรงนี้มันไม่พอใช่ไหมลูก ถ้าไม่พอเราก็ หาที่ตอบไว้ข้างๆตรงนี้แล้วกัน โดยอาศัยการขีดเส้นแบ่งขั้นเอาไว้ แบบนี้ แล้วเราก็ต่ออบตอบตรงนี้เลย หรือเอาขยับขึ้นมาอีกสักบรรทัดหนึ่งก็ได้ เผื่อไม่พอ ตอบเลย แต่ตอนตอบทวนนิดนึงนะลูกนะ ตอบ กลุ่ม ประมง พื้นบ้าน ผลิต น้ำปลา ได้กี่ขวดคะเด็กๆ 200 ขวดนั่นเอง แบบนี้ นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ไปดูข้อ 2 กันเลย ย้ำนะคะ การเลื่อนจุดมันทำให้เราสามารถหารได้ง่ายมากขึ้นนะคะ และถ้าเราไม่เลื่อนจุดเราหารเลย คำตอบข้อนั้นก็อาจจะผิดได้นะคะ ไปดูข้อ 2 กันต่อเลยค่ะ โจทย์ถามว่าในการสร้างถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งยาว 10.2 กิโลเมตร ใช้งบประมาณทั้งหมด 18.36 ล้านบาท ถนนเส้นนี้ใช้งบประมาณในการสร้างเฉลี่ยกิโลเมตรละเท่าใด คำว่าเฉลี่ยก็คือ เราจะเอาเงินทั้งหมดมา หารด้วยระยะทาง ที่เขาสร้างไป ว่าจะตกกิโลเมตรละเท่าใดนั่นเอง เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ไว้ก่อนเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ของเรา เราบอกว่าการหาค่าเฉลี่ยก็คือเราจะเอาจำนวนทั้งหมดมารวมกันใช่ไหมคะ แล้วก็หารว่าทั้งหมดนั้นมีทั้งหมดกี่ชิ้นหรือเท่าใด อันนี้ก็เหมือนกัน งบประมาณที่ใช้ทั้งหมด หารด้วยเท่าไหร่คะ ความยาวทั้งหมดก็จะออกมาเป็นเฉลี่ยกิโลเมตรละเท่าใด คำว่าเฉลี่ยก็คือการหาร นะคะ หารด้วยจำนวนทั้งหมดนั่นคือความหมายของคำว่าเฉลี่ยนั่นเอง เราไปดูข้อนี้ของเราเลย ข้อนี้ก็จะได้ว่า 18.36 หารด้วยเท่าไหร่คะ 10.2 เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง แต่ตอนนี้ยังหารไม่ได้เนื่องจากอะไร ตรงนี้ยังติดทศนิยมอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะปรับแก้กันเลย เราจะปรับแก้และเขียนไว้ข้างบนก่อนเลย อันนี้จาก 10.2 ก็จะต้องเลื่อนจุดไป1ครั้ง ใช่ไหมคะ เพื่อให้หายจุดก็จะกลายไปเป็นอะไรแทนคะ 102 นั่นเอง ขยับจุด1ครั้งให้จุดทศนิยมหายไป อันนี้ขยับ1ครั้ง แน่นอนตัวหน้านี้ก็ต้องถูกขยับไปอีก1ครั้งเหมือนกัน จาก 18.36 จุดอยู่ตรงนี้ขยับไป1ครั้งก็จะกลายเป็นจุดอยู่หลังเลข 3 กลายเป็น 183.6 นั่นเอง แบบนี้นะคะ การเลื่อนจุดวันนี้เท่าที่ตรวจการบ้านนักเรียนไปแล้วก็มีผิดมากพอสมควรเลยนะเด็กๆ ดังนั้นนักเรียนต้องฝึกเลื่อนจุดใหม่ เดี๋ยวคุณครูจะให้ใบงานฝึกเลื่อนจุดไปอีก1ครั้งนะคะ เอาไปวิธีทำเลยค่ะ ขีดเส้นใต้2เส้น เขียนประโยคแรกเลยค่ะ ของเราก็คืออะไรเอ่ย เราเอาอะไรเป็นตัวตั้ง เราเอา 18.36 เป็นตัวตั้ง เราก็ต้องเอาประโยคที่เกี่ยวกับ 18.36 เป็นตัวขึ้นก่อนนะคะ ในบรรทัดแรก เขียนไปเลย ใช้งบประมาณทั้งหมด 18.36 หน่วยเป็นล้านบาท ถัดไป เขียนย่อๆเลยว่าความยาวถนน ความยาวถนนของเราคือเท่าไหร่คะ 10.2 กิโลเมตร คำถามถามว่า ถนน เส้นนี้ ใช้งบ ประมาณ ในการสร้าง เฉลี่ย เท่าใดใช่ไหมคะ ที่เขาถามหา ดังนั้นเราก็ตั้งหารเลยเด็กๆ ข้างในเขียนเลยค่ะ 183.6 ใช่ไหมคะ ข้างนอกเขียน 102 เอามาดูทีละตัวเลย 102 หาร 1 ได้ไหม ไม่ได้ ใส่ 0 นั่นเองค่ะ เอา 1 ไปรวมกับ 8 ก็เป็น 18 แล้วเนาะ 102 สามารถหาร 18 ได้ไหมคะ ไม่ได้ให้ใส่ 0 เอาไปรวมกันอีกกลายเป็น 183 ตอนนี้ 102 สามารถหาร 183 ได้หรือยัง สามารถหารได้แล้ว เพราะว่ามันมากกว่าแล้วใช่ไหมคะ ได้เท่าไหร่ก็ได้แค่ 1 เพราะว่าข้างหน้านี้ก็ 100 นี่ก็ 100 มันไม่ได้ต่างกันเยอะนะคะ มันได้แค่ 1 เท่านั้นจริงๆ อันนี้เขียนเลย 102 นั่นเอง เสร็จแล้วลบกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืม คุณครูขอโทษทีคุณครูลืมแต่ต้นเลย ลืมใส่จุดให้ตรงกันแบบนี้นะคะ นะ ถ้ามีจุดในโจทย์ตรงนี้ให้ใส่จุดให้ตรงกันก่อนนะ ไปดู 2 อันนี้มาลบกัน 3 ลบ 2 ได้เท่าไหร่ลูก ได้ 1 8 ลบ 0 ก็ได้ 8 1 ลบ 1 เป็น 0 ไม่ต้องเขียนแล้วกันเนาะ ลบเสร็จแล้วดึงตัวถัดไปลงมาก็คือเลข 6 นั่นเอง ถัดไปในการหาของเราเหมือนเดิม เอานิ้วตัวนี้ นิ้วฝั่งนี้นะคะ นิ้วข้างซ้าย ปิดเลข 2 นี้เอาไว้ แต่ถ้าปิดเลข 2 กับเลข 6 เราก็มาดู 10 อะไรได้ 81 มันก็ยังเป็นจำนวนที่เยอะอยู่เนาะ ดังนั้นเราปิด 2 ตัวเลย นิ้วเนี่ยปิด2ตัวเลย นิ้วนี้ก็ปิดอีก2ตัว ไปดู 1คูณอะไรได้8ก็1คูณ8นั่นเอง ดังนั้นเราจะลองเอา102ไปคูณ8ดูสิคะ102ตัวนี้นะ ไปคูณ8 8 2 16 8คูณ0ได้0บวก1ได้1 8คูณ1ได้8เป็นยังไงกันเลยเนี่ย พอดีเลย ตรงนี้ใส่8แล้วตรงนี้ก็ใส่816นั่นเอง ลบกันออกมาได้เท่าไหร่คะได้0ขีดเส้นใต้2เส้นเพราะไม่มีตัวให้ดึงลงมาแล้ว ข้อนี้ก็จะตอบว่า ถนนเส้นนี้ใช้งบประมาณในการสร้างเฉลี่ย 1.8 เท่าไหร่คะ ล้านบาท แล้วก็ไปต่ออบตอบเลยค่ะเด็กๆตอนตอบอย่าลืมเขียนทวนโจทย์ตรงนี้ด้วยนะคะเด็กๆนี่โจทย์ที่ตรงนี้มันยาวๆเนี่ย เขียนทวนลงมาด้วย1ครั้ง เขียนพร้อมกันเลยค่ะ ถนน เส้น นี้ ใช้ งบ ขอโทษทีค่ะ งบบอใบไม้ งบ ประมาณ ใน การสร้าง เฉลี่ย กิโลเมตร ละเท่าไหร่คะ 1.8 ล้านบาทนั่นเอง แบบนี้ โอเคค่ะ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องมาสอนเพียงเท่านี้ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ